สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำให้รู้จักฟังก์ชันที่นิยามจากอินทิกรัล ฟังก์ชันแกมมาบทนิยาม 9.1.1 อันนี้ก็ เป็นเนื้อหามาจากหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่ 3 gamma function นั้นนะเคยพูดให้ฟังหนึ่งครั้งแล้วในคลิปหมายเลข 335 นะแต่พูดในความหมายว่านักเรียนม.ต้นรู้จักคำว่า n factorial นะ0 factorial มีค่าเป็น 1 แล้วก็ขยายความมาเป็น1ส่วน2 factorial มีค่าเท่าไหร่นะหรือลบ3ส่วน2 factorial มีค่าเท่าไหร่นะ ตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายถึงระดับอุดมศึกษานะ ในคลิปนี้ก็แนะนำให้รู้จัก gamma function นะที่มีการเรียนกันในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นะแล้วก็บทที่ 9 ก็คือฟังก์ชันที่นิยามจากอินทิกรัลนะ แกมมา x หมายถึงนะอินทิเกรตจาก0ถึง infinite t กำลัง x ลบ1 e กำลังลบ t dt อินทิเกรตเท่ากับตัวแปร t อินทิเกรตเสร็จแล้วก็เหลือตัวแปร x อันนี้ก็เรียกว่าแกมมา x ตัวอย่าง 9.1.1 อันนี้ก็เป็นภาษาตำรานะทั่วไปก็มีบทนิยามมีตัวอย่างการคำนวณนะแกมมา1มีค่าเท่าไหร่นะแกมมา1ก็แทน x ด้วย1นะ t กำลัง x ลบ1ก็หายไปนะหรืออินทิเกรต e กำลังลบ t dt ขณะนี้เป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะเวลาหาค่าก็ต้องมองเป็นลิมิต b เข้าใกล้ infinite อินทิเกรตจาก0ถึง b e กำลังลบ t dt e กำลังลบ t dt อินทิเกรตแล้วก็ได้เป็นลบ e กำลังลบ t เนี่ยลิมิตจาก0ถึง b แทนค่าแล้วนะลบ e กำลังลบ b ลบเจอลบก็เป็นบวกบวก1 b เข้าใกล้ infinite ตัวนี้ก็กลายเป็น0ไปนะเพราะฉะนั้นแกมมา1มีค่าเป็น1อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณค่า ทฤษฎีบท 9.1.1 แกมมา x บวก1เท่ากับ x คูณแกมมา x พอเรามีสูตรในข้อ 1 แกมมา n บวก1ก็คือ n factorial กรณีที่นะ n มีค่า 1 2 3 และ x มีค่าระหว่างลบ n กับลบ n บวก1เราก็สามารถประยุกต์ใช้สูตรที่1นะสูตรในข้อ1นี่นะมาหาแกมมา x ได้ อย่างเช่นแกมมา1ส่วน2แกมมา3ส่วน2อะไรทำนองนี้ การพิสูจน์ข้อ 1 แกมมา x บวก1ตัวนี้เราก็แทน x ด้วย x บวก1นะก็เหลือ t กำลัง x e กำลังลบ t dt อินทิเกรตจาก0ถึง infinite ลิมิตตัวนี้เป็น infinite นะก็ b เข้าใกล้ infinite อินทิเกรตจาก0ถึง b e t กำลัง x คูณ e กำลังลบ t dt เลือก u เป็น t กำลัง x dv เป็น e กำลังลบ t dt นะอินทิเกรต by part นะอินทิเกรตทีละส่วน อันตัวนี้คือ u อันนี้คือ v Du ก็เป็น x t กำลัง x ลบ1 v ก็เป็น e กำลังลบ t นะลบกับลบตัวนี้กลายเป็นบวกแล้วเนี่ยอันนี้ก็คืออินทิเกรตทีละส่วน แทนค่า t ด้วย b ก็เป็น b กำลัง x e กำลังลบ b แทนค่า t ด้วย 0 ตัวนี้ก็กลายเป็น 0 x ตัวนี้ดึงมาหน้าอินทิกรัลเนี่ย b เข้าใกล้ infinite เนี่ยพจน์นี้จะกลายเป็น 0 ไปเนี่ยใช้เหตุผลก็คือ รูปแบบไม่กำหนดทฤษฎีบทโลปิทอล x อยู่หน้าอินทิกรัลเนี่ยอินทิเกรตจาก0ถึง infinite t กำลัง x ลบ1 e กำลังลบ t dt อันนี้คือแกมมา x เพราะในที่นี้ก็เป็นแกมมา x บวก1เท่ากับ x คูณแกมมา x ในข้อ2นะการพิสูจน์ว่าแกมมา n บวก1เท่ากับ n factorial นะก็ใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะ p1 เป็นจริงแกมมา1เท่ากับ1พิสูจน์ไว้แล้วนะสมมุติ pk เป็นจริงก็แปลว่าแกมมา k บวก1เท่ากับ k factorial นะแกมมา k บวก1บวกอีก1นะใช้สูตรในข้อ 1 ครั้งหนึ่งจากที่สมมุติไว้นะแกมมา k บวก1เป็น k factorial รวมกันก็กลายเป็น k บวก1 factorial มันโดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะเป็นจริงทุกค่า n ก็อ้างได้เลยแกมมา n บวก1เท่ากับ n factorial ในข้อ3นะถ้า x อยู่ระหว่างลบ1กับ0 1บวกตลอดนะแกมมา x บวก1เท่ากับ x แกมมา x ใช้สูตรครั้งหนึ่ง ย้าย x มาหารนะได้สูตรและแกมมา x เท่ากับแกมมา x บวก1ส่วน x x อยู่ระหว่างลบ2กับลบ1 1บวกตลอดใช้สูตรครั้งหนึ่งแกมมา x บวก1นะเท่ากับแกมมา x บวก1บวก1หารด้วย x บวก1ตัวนี้ก็ใช้สูตรว่าแกมมา x บวก1คือ x คูณแกมมา x ย้าย x มาหาร ถัดไปก็อ้างในทำนองเดียวกันเนี่ยว่าถ้า x อยู่ระหว่างเนี่ยลบ n กับลบ n บวก1เนี่ยคำนวณทำนองนี้ซ้ำกันเนี่ยก็จะได้สูตรนี้เพราะถ้า x อยู่ระหว่างลบ n กับลบ n บวก1อ้างได้เลยว่าแกมมา x เท่ากับแกมมา x บวก n แล้วก็หารด้วยนะ x x บวก1 x บวก2จนกระทั่งถึง x บวก n ลบ1นะกราฟของฟังก์ชันแกมมาเนี่ยกรณี x มากกว่า 0 ก็นะฟังก์ชันต่อเนื่อง แต่ถ้า x เป็นเลขเนี่ยที่ไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มลบเนี่ยหาค่าได้ ตารางแสดงค่าของแกมมา x ปัจจุบันก็เครื่องคิดเลขเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหาแกมมา x ได้นะแต่ว่าตำราเก่าๆก็จะใช้หาค่าโดยการเปิดตารางกระดาษนะคล้ายๆกับพื้นที่ใต้โค้งรูประฆังคว่ำนะแกมมา1 1 factorial นะแกมมา2ก็1 factorial นะถ้าอยากได้แกมมา 2.09 ก็ 1.0415 เพราะการเปิดตารางกระดาษนะถ้าเป็นตำราเก่าๆนะก็แกมมา 1.01 1.01 ก็ 0.9943 แกมมานะ 1.02 นะเปิดตาราง ตัวอย่าง 9.1.2 นะแกมมา 2.31 แล้วก็มอง 2.31 คือ 1.31 บวก 1 ใช้สูตรครั้งหนึ่งแกมมา 1.31 เปิดตารางกระดาษ แกมมา 0.79 นะก็ใช้สูตรนะแกมมา 1.79 หารด้วย 0.79 แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลข แกมมาลบ 1.21 นะใช้สูตร ทฤษฎีบท 9.1.2 นะแกมมา1ส่วน2เท่ากับ square root pi ข้อพิสูจน์นะ ดูได้ในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่3นะหรือไม่ก็ไปดูคลิปหมายเลข 335 แสดงข้อพิสูจน์ไว้ให้ดูแล้ว ในหนังสือนี้เนี่ยนะจะมีข้อพิสูจน์อยู่ 2 แบบ นะแล้วก็ละเอียดกว่าในคลิปหมายเลข 335เนี่ยแกมมา9ส่วน2มีค่าเท่าไหร่นะแล้วก็ ใช้สูตรนะลดทอนตัวเลขกัน9ส่วน2เหลือ7ส่วน2นะ7ส่วน2เหลือ5ส่วน2 5ส่วน2เหลือ3ส่วน2นะ3ส่วน2ก็เป็น1ส่วน2คูณแกมมา1ส่วน2แกมมา1ส่วน2คือ square root pi แกมมาลบ5ส่วน2บ้างนะอันนี้ก็ใช้สูตรนะ แกมมา x บวก n นะข้างล่าง อันนี้บวก 3 ข้างล่างก็มี 3 พจน์ แกมมา1ส่วน2คือ square root pi นะข้างล่างก็คิดเลขปกตินะ gamma function นั้นนะมีการเรียนการสอนใน เนื้อหาคณิตศาสตร์นะใน Calculus ในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นะ เป็นสูตรคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์หรือไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสูตรคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์นะ ทฤษฎีบทที่ 9.1.3 อันนี้มาจากหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่ 3 นำประโยชน์ใช้งานไปในเรื่องของหาผลเฉลยของสมการนะก็จะมีการพิสูจน์สูตรนี้อยู่ สนใจก็ติดตามคลิป gamma function ตอนต่อไป สวัสดีครับ